1. ติดตามข่าวและประกาศคำเตือนลักษณะอากาศร้ายจากกรมอุตุนิยมวิทยา 2. หากคำเตือนพายุอยู่ในขั้นรุนแรงให้เลือกอพยพไปยังที่ที่ปลอดภัย 3. เตรียมอาหารสำรองเครื่องเวชภัณฑ์อุปกรณ์ยังชีพวิทยุและอุปกรณ์สื่อสารชนิดใช้ถ่านแบตเตอรี่เพื่อติดตามข่าวในกรณีที่ไฟฟ้าขัดข้อง 4. ตัดกิ่งไม้ที่อาจหักได้จากลมพายุโดยเฉพาะกิ่งที่จะหักมาทับบ้าน 5. ตรวจเสาและสายไฟฟ้าทั้งในและนอกบริเวณบ้านให้เรียบร้อยเพราะไฟฟ้าอาจลัดวงจรได้ 6. ปิดประตูหน้าต่างทุกบานรวมทั้งยึดประตูและหน้าต่างให้มั่นคงแข็งแรง 7. เมื่อลมสงบแล้วต้องรออย่างน้อย 3 ชั่วโมงถ้าพ้นระยะนี้แล้วไม่มีลมแรงเกิดขึ้นอีกจึงจะวางใจว่าพายุได้ผ่านพ้นไปแล้ว